พอลิตินไม่ป่วยกินได้ไหมครับ วันนี้ตอบได้เลยว่าพอลิตินผลิตมาเพื่อคนที่ไม่ป่วยนั่นแหละนะครับ มันเป็นยุคของการดูแลในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยแทนที่เราจะต้องไปวิ่งเข้าโรงพยาบาลมองภาพไหม ฮะ
Ms. Jones, how are you
แต่เราทำไงได้ลดคนที่ไปเข้าโรงพยาบาลดีกว่า
doing today?
มองภาพไหมเพราะอะไรฮะเวลาร่างกายมันเป็นแล้วนั่นคือการที่ร่างกายเราหนักแล้วนะครับ ร่างกายเรานี่อึดถึกทนมากนะ ถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรจริงเขาจะไม่แสดงอาการอะไรออกมาครับนะพอมาแสดงอาการแปลว่าหนักแล้วนะครับนะโดยเฉพาะโรคร้ายต่างๆถ้ามันแสดงขึ้นมาคุณต้องสันนิษฐานไว้เลยว่าร่างกายหนักแล้ว และสิ่งที่เราต้องตัดสินใจต้องรีบดูแลตัวเองอย่างเร็วที่สุดรออะไรไม่ได้แล้วนะวันนี้คนที่ไม่เป็นเลยจำเป็นมากๆครับนะในการฟื้นฟูกินตัวไหนบ้างพอลิตินมีให้เลือกกินเยอะครับและแต่เราอยากจะให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างไร ตัวหลักสุดตัวพื้นฐานคือตัวโพลิตันสีน้ำตาล ตัวนี้เป็นสารอาหารที่หลากหลายมากกว่าเกือบ300ชนิดล่าสุดวิจัยล่าสุดน่าจะ300ชนิดนะครับ300กว่าชนิดอ่ะเราก็ไปกินได้ร่างกายก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะประโยชน์ช่วยต้านการอักเสบอะไรที่เพราะอะไรข้อดีถ้าเมื่อมีอะไรที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายก็ลดความเสี่ยงการเกิดอนุมูลอิสระใช่ไม่ใช่ ก็ลดความเสี่ยงการเกิดมะนั่นแหละครับ ช่วยได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของลดความเสี่ยงในของโรคต่างๆ ไปบำรุงตับบำรุงไตให้กระบวนการต่างๆทำงานได้ดีนะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญให้กับร่างกายด้วยก็มันกินได้เลยครับหรือถ้าใครอยากใช้ออกผิวพรรณแบบดูดีหน่อยทานโพลีทัลสีม่วง นอกจากจะได้ต้านอนุมูลอิสระที่มันสูงกว่าสีน้ำตาลไปแล้ว เมื่อกี้นี้โพลีตันไปแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องผิวพรรณเรื่องหน้าตาสดใสรากผมที่แข็งแรงอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เรื่องตรงนี้ได้ หรือบางคนบอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นวัยทองก็เลือกโพลีนอนเอาไปกินว่าไหมคือเขาแยกระบบให้ชัดเจนแล้วเพราะคนกลุ่มนี้จะขาดพวก zinc ขาดแมกนีเซียมขาดอะไรพวกนี้เยอะก็ไปอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะมีให้เหมาะกับคนไปเห็นอะไรไหมนะก็บอกอุ้ยฉันรู้สึกว่าตรงเนี้ยทางเดินอาหารฉันไม่ดีไส้ไม่ดีรู้สึกเป็นแน่นกรดไหลย้อนลมในท้องเยอะก็ทานโพลิทักตัวสีฟ้าเข้าไปบำรุงร่างกาย เลือกทานได้สลับกันกินได้ครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วอยากให้มีตัวโพลิตันหนึ่งตัวเป็นหลัก และเติมตัวเสริมอื่นๆเนี่ยเข้าไปผมว่าไหมฮะเสริมตัวสีฟ้าไปดูแลทางเดินอาหาร เสริมตัวสีชมพูตัวโพลิทอมเพื่อไปดูแลระบบการไหลเวียนของเลือด อย่างเงี้ยอันนี้ก็จำเป็นมากๆเลยเพราะป้องกันโรคสโตรกโรคหัวใจโรคเส้นเลือดในสมองตีบได้เป็นอย่างดีเลยไหมฮะแต่ตัวหลักควรจะมีหนึ่งตัวไอ้ตัวเนี้ยสำคัญมากนะครับแล้วไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีกำลังเติมในเรื่องของตัวโพลิแทบไปก็ได้บำรุงสมองบำรุงสายตาข้อเอ็นกระดูกอะไรเงี้ยฮะก็สามารถเสริมมาได้หรือไม่พออาจจะเป็นตัวโพลิแนกเข้าไปเพื่อให้ร่างกายรู้สึก fresh สดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีแรงมีกำลัง หรือเราจะบวกเป็นในเรื่องของตัว mix pollen เป็นเกสรดอกไม้ที่เป็นผงแล้วก็ผสมกับ mix berry ทำให้เราชงแล้วก็ดื่มกินได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างจะได้ผลเร็วแล้วเห็นก็อร่อยด้วยทำให้เราหลับลึกหลับสบาย growth hormone ก็ผลิตร่างกายได้ซ่อมแซมร่างกายได้ดีนะเสริมสร้างมวลกระดูกอะไรก็ได้ประโยชน์เยอะแยะเลือกกินได้เลยครับ แต่ถ้าเลือกกินไม่ถูกก็มาคุยกัน โอเคไหมประโยชน์มันเยอะ คือแค่มาคุยกันแล้วก็ได้รู้ว่าฉันอยากกินอะไรบ้างอย่างน้อยก็มี Pollitin สีน้ำตาลเป็นเกสรดอกไม้เพียวๆไว้ก่อนก็ดีนะส่วนที่เหลือก็อยู่ที่เงินในกระเป๋าไงมีเยอะก็กินเยอะโอเคไหมฮะแล้วผมเองก็ 6-7 กระปุกเลยนะกินต่อครั้งเนี่ยก็เยอะมากๆเหมือนกันนะในการบำรุงนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นคนทำงานหนักไงทำงานเยอะนะเราก็ต้องเน้นดูแลร่างกายถ้าไม่มีพวกนี้ดูแลอาจจะโทรมอาจจะพังไปยิ่งกว่านี้แล้วก็ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแน่นอนแหละ กินไปได้เลยไม่ป่วยสามารถเลือกทานได้นะฮะมันดีจนจริงเขาทำให้คนไม่ป่วยอยู่แล้วครับมันดีจนว่าคนป่วยก็ต้องการสารอาหารพอกินแล้วก็ดีก็เลยคนป่วยก็หันมากินกันเยอะขึ้นตามไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็มีประโยชน์ทั้งสองส่วนกินได้ทั้งไม่ป่วยกินได้ทั้งป่วยก็กินได้หมดเพราะเขาคือ อาหารนะครับมันคืออาหารมันไม่ใช่ยานะย้ำตรงนี้นะมันคืออาหารและเป็นสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับพวกเราทุกคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด save ไว้กดแชร์ไว้เพื่อนก็ได้นะครับกดหัวใจกดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีใหม่จากผมโค้ชไอซ์สวัสดีครับ